<laughs> น่าเอ็นดูจังเลย เหมือนหลอกให้พี่ yaya ลงอ่ะ ว้าวรถยนต์
นี่นะคะ ทางที่ yaya กับหมูอ้วนจะขึ้นไปข้างบนก็คือขึ้นเขา ข้าวโพดน่ารักเกินไป <laughs> แต่ปุ๊กแต่ปิ๊กเกินไป
ไม่รู้ว่าแต่เขาบอกว่าขั้วมันบวมๆอย่างเงี้ยน่าจะแก่แล้ว
อืมโอ้มันก็บวมหมดแล้วนะเนี่ยหมูอ้วนก็ช่วยหาวรวิทย์โอ้ย
ใช่
<laughs> ช่วยหาวรวิทย์ช่วยหาทุเรียนให้วรวิทย์นะคะ มันมีทุเรียนลูกนึงห้อยอยู่ตรงกิ่งไม้เนี่ย แต่ว่าพอเราลงมามันก็หายไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ yaya แล้วก็หมูอ้วนวันนี้เราสองคนจะไปไหนกันหมูอ้วน
หมูอ้วน เข้าสวนทุเรียน
ไปหักข้าวโพดให้แม่นะคะ
แต่ว่ารอบก่อนเนี่ยหมูอ้วนไปสวนทุเรียนแล้วรู้สึก ข้าวโพดจะไม่มีนะ
<laughs>
มีฝักนิดเดียว
อ่ามี
ฝักไม่ใหญ่
อ่าก็ไปรอลุ้นกันไปดู
มีแต่ว่ามีฝักไม่ใหญ่อืม
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่นู่นเลยแล้วกันค่ะทุกคน นี่อันนี้รถหมูอ้วนนะคะ รถหมูอ้วนนะนี่
รถพี่ yaya
รถ นี่รถ yaya อยู่นี่นะคะคันเดิมแต่ว่า
แต่ว่าเปลี่ยนล้อแล้วเนาะ
เปลี่ยนล้อแล้วเป็นล้อวิบากส่วนนี้ก็คือ
ล้อวิบากเหมือนกันเลย
วันนี้น่าจะไปกันถึง
รอด
ถึงนู่นหวังหวังว่าอย่างนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยค่ะเดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเจอกันกลางทางเลยแล้วกันค่ะ
<laughs> คิดว่ารอด
โอ้หมูอ้วนไปแล้ว
<laughs> น่าเอ็นดูจังเลย นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นถนน คอนกรีตนะคะแต่ว่าอีเตี๋ยวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถนนดินนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยวันนี้ เพราะว่าฝนกำลังจะตกถนนก็ไม่ไม่ค่อยจะดีนะคะตรงนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นของจริงแล้วนะคะทุกคน <laughs> ถึงตรงนี้ทีไรนี่รู้สึกหวั่นไหวทุกทีเลยอ่ะ ไปตรง ไปตรงเนี้ย
ไหน
ตรงนั้นเลย เออไปเลยไปเลยไปเลยเออ
ที่อยู่อ่ะ
จี้อยู่จี้อยู่
ไอ้มันถอยไปเนี่ย
<laughs> ลงเลยใช่ไหม
โอ๊ย
ขัด เอ้ยใช่นั้นหรือเปล่าวะไปเลยไปเลยไปเลย อ้าว อ้าว <laughs> เหมือนหลอกให้พี่ yaya ลงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหมูก็จะลงตรงนี้ เว้ย อันตรายสุดๆเลย เฮ้ยฝนตกหนักเลย
เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์เธออยู่ไหน
อยู่ในสี อยู่ในถุงอะถุงผ้า ฮะ ไม่เป็นไรไปได้ไม่สูงเท่าไหร่ ตรงๆไปเลยไปเลยตรงนั้นได้ <laughs> ใจ <laughs> ขาไม่ถึงใช่ไหม ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรล้มเดี๋ยวค่อยมาเก็บ อ่ะ <laughs> เราก็จะค่อยๆไปกันนะคะทุกคนเพราะว่า ถนนเนี่ยมันลื่นมาก แล้วก็ยิ่งฝนกำลังจะตกแล้วด้วย ได้ใช่ไหม ไม่มาไล่ทีไรนี่ตื่นเต้นทุกทีเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยตื่นเต้นเพราะถนนนั่นแหละ <laughs> ไปได้ไหม <laughs> ค่อยๆเลาะไป อุ้ย <laughs> อึบอึบ เฮ้ย เกือบเกือบ อืม โอ้มันเป็นก้อนหินนะคะทุกคนมัน ลื่นมากก้อนหิน มีแต่ก้อนหิน เฮ้ย เข้าร่องปลอดภัยสุด แต่ว่ามันก็มีแต่ก้อนหินนะคะทุกคนมันก็จะลื่นๆ ไปเลย ไปได้ใช่ไหม เฮ้ย เอ้าทำไมลง ไม่ไปฝั่งนี้เลยลูก โหต้องรอพี่ yaya ลงก่อนนะคะ จะจะได้ เอ้า รถชอบดับนะคะทุกคนไฟไม่ค่อยแรง ปึ๊บ ไปเลย ฮึบ ว้าวรถยนต์ ฮึบ เขาต้องถอยให้เรา <laughs> รถยนต์มานะคะทุกคน เดี๋ยวให้เขาถอยให้ก่อน ตอนนี้รถถอยแล้วเราก็ต้อง ไป โอ้ ตามน้ำอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ฮึบ โอเค <laughs> เดี๋ยวเรากลับมานี่ถนนต้องลื่นแน่ๆ แล้วดูถนน <laughs> อืม ไปได้ คิดว่าได้ <laughs> อืม <laughs> ได้ฝั่งไหนก็ได้ โอ้โห ล่องลึกมาก เฮ้ย คงต้องอยากเข้าล่องลึกแล้ว เกือบล้มเลย <laughs> ไปไป <laughs> แต่ตัวเองไปไม่ได้ แล้วเมื่อกี้เขาล่องกลางอ่ะ ล่องมันลึกเกินไป เราจะมาถึงสวนทุเรียนเนาะ ฮะกว่าเราจะมาถึงสวนทุเรียนเนาะ
ตอนนี้ค่ะ yaya กับหมูอ้วนก็มาถึงที่สวนทุเรียนแล้ว เป็นยังไงบ้างหมูอ้วน
เหนื่อยกันเลยทีเดียว
yaya คือเกรงจนคอเคล็ดหมดแล้ว
กว่าเราจะมาสวนทุเรียนได้นี่รู้สึกเหมือนแบบ
จริง
อืมเกรงตลอดเวลาเลยอะตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่จะได้มาที่นี่เนี่ย
ใช่ไหม ก็ ก็ดูทางสิ
ตื่นเต้นมาก
นี่ขนาดยังไม่บากนะยังแบบ <laughs> ยังไม่กล้ายังไม่กล้าเท่าไหร่เลย
ถ้าไม่ใช่ยางวิบากนี่เนาะ
ใช่อันนี้นี่ฤดูฝนนี่เราเข้ามาถึงที่นี่ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย
อืม
เหมือนยังแบนไหมเพราะเวลาขี่นี่เหมือนนุ่มๆหรือไม่แบนนะไม่แบนใช่ไหมเอ๊ะแล้วรอบที่แล้วที่เราขับมารถมาถึงนี่ฤดูฝนเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไม่แบนไม่แบนว่า ฝนแล้วแต่ว่าแดดออกมา สี่ห้าวันแล้วไง
อ๋อทางก็เลยแห้งเนาะแต่นี่คือทางไม่แห้งนี่ค่ะ
ทั้งไม่แห้งด้วยแล้วก็ฝนกำลังจะตกด้วย
เดี๋ยวเราสองคนจะไปล้างมือล้างขาล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนก็ค่อยว่ากันอีกที
ขึ้น ขึ้นไหลนู่น
ได้ โอเคเดี๋ยวพวกเราสองคนไปล้างมือล้างขาล้างหน้าก่อนนะคะตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
ร้อน
จริง
เกรง เพราะว่าเราเกรงเยอะเกิน
จริง
ขี่รถแทนที่จะรู้สึกสดชื่น
ดูทางก่อนจะให้สบายยังไง
เกรงจนเหงือกแตกอะ
นี่เลยค่ะหมูอ้วนก็ล้างขาล้างเพราะว่าเพราะว่าอะไรหมูอ้วน
ตอนนี้รองเท้าเป็นรู
อ๋อ อันนี้เมื่อกี้มันก็นี่น้ำก็เกือบจะเข้านะแต่ว่ายกขาขึ้นไงน้ำก็ ถึงตรงน้ำก็คือยกขาขึ้นอย่างเงี้ย
ยกขาขึ้นตลอดแหละแต่ว่าอันเนี้ยมาเป็นรู
โอ้ แล้วปกติรูมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คู่นี้มันรู
ดูรู้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อคู่ใหม่
เราเหลือตั้ง
นี่นะคะทางที่ yaya กับหมูอ้วนจะขึ้นไป เอ่อ นี่ทางปกติที่เราไปกันนะ แต่ทางนี้มันเป็นทางลัดแต่ว่ามันจะแบบ
ชัน
ชันแล้วก็อืม อืมยังไงก็ค่อย
ทางดีๆเขาไม่ไปกัน
<laughs> ทางดีๆเขาไม่ไปกันนะคะหมูอ้วนว่าอย่างนั้นหมูอ้วนเจอทุเรียนนะคะ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เดี๋ยวหมูอ้วนบอกว่าจะเก็บกลับไปด้วยจะแบกกลับกลับบ้านด้วย
นี่ก็มีลูกนึง โอ้ย
โอ้เหนื่อยแล้วอะ
เออ ยังไม่ถึงครึ่งเลยแล้วอ่ะ
ไปไหนตามบันไดขึ้นไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทุกคน เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยแล้วกันนะคะ
เก็บแรงไว้ก่อน
เพราะว่าเหนื่อยมากเลย เฮียก็ขึ้นมาถึง ยังไม่ถึงข้างบนนะคะทุกคน ถึงแค่ตรงทาง ยังไม่ยังไม่ครึ่งภูเขา แต่หมูอ้วน เมื่อกี้ yaya วิ่งขึ้นมาก็เลยเหนื่อยนะคะ หมูอ้วนกำลังเดินขึ้นมา เดี๋ยวเราจะ
อุ้ย
ไปกันต่อเลย
ทุเรียน
ทุเรียน
แต่ว่ากินเบื่อแล้ว
ไม่กินแล้วใช่ไหม นี่เราจะไปทางนี้กันค่ะ แล้วไปเจอกันข้างบนเลยจริงๆแล้วรอบนี้ ตอนนี้ yaya กับหมูอ้วนก็ขึ้นมาถึง ตรง ไร่ข้าวโพดของแม่แล้วแต่ว่าทำไม ข้าวโพด ข้าวโพดอยู่ไหน เป็นยังเอารบกวนเอาหมวกให้หน่อยสิ พอถอดหมวกแดดก็ร้อน ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็คือจุดหมายของเราสองคน มาหักข้าวโพดให้แม่แต่ดูต้นข้าวโพดสิเนี่ย เออนี่ข้าวโพด ข้าวโพด
คนที่ จองคิวไว้อะ
<laughs>
เลิกหวังได้แล้วนะคะทุกคน
ดูลองหักมาให้ดูหน่อยสิ ทำไม ดินมันไม่ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวเลือกฝักที่ใหญ่ที่สุดให้ดูนะ
โอเค
เลือกฝักที่ใหญ่ที่สุด
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้คือใหญ่ที่สุดของเราแล้วนะคะ
ฝ่ามือหมูว่ายังไม่เท่าเลย
จริง
แค่นี้แหละ
ข้าวโพดมันขึ้นไม่ดีนะคะ น่าจะอยู่ที่ดินเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ <laughs> มันยังไม่มีซังอยู่ข้างในแล้วมั้งเนี่ย นี่ แต่ว่าเดี๋ยวย่ากับหมูอ้วนเนี่ยเราจะเลือกหักเฉพาะอันที่ใหญ่ๆนะคะ เพราะว่า
คิดว่ามันได้
จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ของตะกร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย แต่เราสองคนขอตัวไปหักข้าวโพดก่อนแล้วกันนะคะ เราจะหักเอาไปให้แม่ เดี๋ยวไปดู
สังใหญ่มากเลยดู
ไปดู
สังมันใหญ่มากเลยเมื่อกี้ดู
<laughs> ป้อมจังเลย
นิดเดียว
ลูกป้อมป้อม
เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
พอนานนานวันเข้านานปีปลูกไปปลูกมาเหลือลูกแค่นี้
เดี๋ยวเท่านี้ หมูอ้วนหักคนเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
ห้านาทีอ่ะหมด อันนี้
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะเลือกเลือกนะ เอา
อันนั้นไม่น่ามีอ่ะ ไม่น่ามีหักไปแล้ว เอาอันใหญ่ๆอ่ะนี่ไง
เหรอ
เอาอันเลือกอันที่ช่วยใหญ่ๆแก่ๆอ่ะ
มีอยู่
ดู
<laughs> นี่ เดี๋ยวมันก็คงจะมี
อ้า
มันก็คงจะได้แค่นี้แหละ
แล้วดู
ทำไมรู้สึกร้อนจังเลย อ่ะ เดี๋ยว yaya เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนแล้วกัน
แก่นี่ไง
เดี๋ยวหมูอ้วนเหนื่อยหมูอ้วนก็บอกนะ
นี่ทำให้หนูว่าเหนื่อยได้
<laughs>
ไม่มีแค่เราแวกนี้แหละเนาะ
อืม
ข้างบนไม่มีแล้วดูดิ
มีแต่ต้นน้อยๆตะมูตะมิโอ้ย
เล็กๆอ่ะเอาเก็บไว้
ปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก เก็บไว้ทำไมมันไม่โตแล้วมั้ง นี่ ต้นมันไม่สูงนะคะ นี่ อันนี้มันก็ได้อยู่เนี่ย ต้นมันไม่สูงแต่มันก็มีฝักอยู่ ฝักใหญ่อยู่ หักไปทั้งหมดแหละไหนๆก็มาแล้ว
หรอ
อืม เก็บไว้เดี๋ยวก็แก่แล้วเนี่ย ไม่มีใครมาหักให้แม่แล้ว นี่นะคะ ปลูกตรงนี้ ไปข้างบนนู่น ไปนู่น แต่ว่ามันไม่ค่อยดี เดี๋ยวดูว่าจะหักได้เยอะหรือเปล่า หมูอ้วนก็กำลังตั้งใจหักอยู่ หักไปหัวเราะไปนะคะหมูอ้วน หักไปยิ้มกรุ้มกริ่มไปเพราะว่าข้าวโพดน่ารักเกินไป <laughs> แต่ปุ๊กแต่ปิ๊กเกินไป
นี่พอให้เออลูกลูกลูกหมีอ่ะ แฉะเล่น
ใช่ไหม เดี๋ยว yaya เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนก็พอนะทุกคน โอ้ยลมเย็นจังเลย เรานี่ นิดๆหน่อยๆก็บ่นเนาะ <laughs> ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็บ่นนะ
มันเป็นเรื่องปกติของเรา
เรานี่ไม่ใช่ลูกคุณหนูแต่ก็ไม่ต่างจากลูกคุณหนูอะ
นานๆมาไล่ทีก็อย่างเงี้ย
เจอแดดก็ไม่ไหวละ เดี๋ยว yaya ขอตัวไปช่วยหมูอ้วนหักข้าวโพดก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อหมูอ้วนข้างหมูอ้วนกำลังคิดว่าเฮ้ยคนนี้นี่พูดเยอะจังเลยมาช่วยหักเร็วๆสิจะได้เสร็จไวๆเอาละ
ยังไม่ได้พูดอะไรยังไม่ได้คิดอะไรเลย
เอาละแซวหมูอ้วนเล่นนะคะทุกคนเดี๋ยวมาช่วยหมูอ้วนหักก่อนเลยแล้วกันค่ะเดี๋ยวฝนจะตกลงมาอีก
นี่นะคะทุกคนพี่ yaya ก็ไปเก็บสองฝักสุดท้ายแล้ว สองฝักสุดท้ายหรือยังน่ะ
ไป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 โอเคโอเค
เดี๋ยวเรามาดูในฝักสุดท้ายของพี่ yaya ว่า มันจะ โอ้โห
ปุ๊กปิ๊กมาก
น่ารักจริงๆเชียว
อ่ะ
นี่เลยนะคะทุกคน โอ้โหข้าวของเยอะกว่า
หมดละ
อืม เอ่อข้าวโพดอีกนะเราเนี่ย อ้าว
<laughs> มีแค่นี้แหละ
ตกแล้วเหรอ อืม ได้ครึ่งกระทออยู่นะ
มันก็หนักอยู่นะ
ได้ครึ่งกระทออยู่นะ
อ่ะนั่นไม่ใส่เอาใส่นี่จะเอาไปไหน
ไม่รู้หนักอะไรของใคร นี่เดี๋ยวเอาใส่ไว้นี่
อ่ะ ไป
ไปเลย
โอ้ยเราสองคนก็จะกลับเลยค่ะเพราะว่าข้าวโพดหมดละ หักได้แค่เศษสองส่วนสี่ของตะกร้า
ซึ่งมันชันมากนะคะทุกคน
ใช่ฝนก็เริ่มตกลงมาละ เราต้องรีบ เดี๋ยวหมูอ้วนจะไปเก็บทุทุเรียนสักสามสี่ลูก
ไปนี่ เดี๋ยวไป
แล้วก็เราก็จะกลับกันเลยเพราะว่า
เดินมาแล้ว
ฝนตกนี่เราจะกลับได้ใช่ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ตอนมาสบายกว่าตอนกลับ เฮ้ย ตอนกลับสบายกว่าตอน
ทำไมหมวกนี่ใหญ่จังเลยอะ
อืม
หรือว่าหัวเราเล็กเกินไป
หัวมันเล็ก
คือหมวก มันชอบปิดตา นี่ก็คือไร่ข้าวของพวกเรา โตแล้ว นี่แต่ว่า มันไม่ค่อยดีอะทำไมนี่มันตายอะ
โดนแดดเผาป่ะ
หรอ
มันเกี่ยวกับดินด้วย
แดดแรง อืม
มันเกี่ยวกับดินด้วย
มันก็ดีบางบางจุด บางจุดก็ขึ้นไม่ดีเท่าไหร่
ที่จริงอ่ะถ้าแบบดินดีๆใช่ไหม
อืม
มันมันใกล้จะออกรวงแล้วนะ
อืม
มันใกล้จะเป็นท้องแล้ว
เนาะอันนี้ยังน้อยๆกระปุกกระปิก
เออ
เหมือนมันแก่แล้วแหละแต่ว่ามันต้นเล็กอะ
ทีนี้อ่ะเราได้หิวข้าวแน่
เราได้หิวข้าวแน่ <laughs> ข้าวสารไม่พอกินแน่ๆ เพราะว่าข้าวขึ้นไม่ดีเลย ดูลูกมันน่ากินมากเลยเนาะถ้า
แต่ว่าดูดีเนี่ยมันมันอันเนี้ย
เป็นไรอะ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าลูกข้างบนตกมาใส่ตุ้มนี่แน่เลยมันก็เลยช้ำอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ตกมาโดนใช่ไหม
อืม แต่อันนี้คิดว่ามันน่าจะแก่แล้วนะดูขั้ว ไม่รู้ว่าแต่เขาบอกว่าขั้วมันบวมๆอย่างเงี้ยน่าจะแก่แล้ว
อืมโอ้มันก็บวมหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่
อู้เยอะจังเลย
เราไม่หนีเนี่ยมันหล่นใส่หัวนะ
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ลูกป้อมๆทั้งนั้นเลย
อืม
เดี๋ยวค่อยให้วรวิทย์มาตัดเอาเนาะ
อืม แล้วเนี่ยถ้าใครใครอยากได้แบบตัดก็สั่งได้
อืม
ใครอยากได้แบบหล่นก็สั่งได้
สั่งได้เลย
ใช่
เดี๋ยววรวิทย์จัดให้
เราไปชิมต้นเอา
<laughs> ถ้าใครที่ยัง
ก็หมอนทองเหมือนกัน
อืม ยังสนใจทุเรียนอยู่ก็สั่งกับวรวิทย์ได้เลยค่ะ หน่อไม้ล่ะหมูอ้วน
หน่อไม้ก็ยังมีอยู่นะ
หน่อไม้ก็ยังสั่งได้นะคะทุกคน สั่งกับหมูอ้วนได้เหมือนเดิม ทักหาหมูอ้วนได้เลยค่ะ
อุ้ยฝนตกหนักเลยอะ
โอ้ โอ้ฝนเริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวเราสองคนจะเดินลงไปข้างล่างแล้วค่ะ นี่นะคะ หมูอ้วนก็ช่วยหาวรวิทย์โอ้ย <laughs> ช่วยหาวรวิทย์ ช่วยหาทุเรียนให้วรวิทย์นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราสองคนก็กำลังเดินลงเขา หมูอ้วนก็กำลัง หมูอ้วนก็เดินไปด้วยหาทุเรียนไปด้วย ทำไมขาสั่น
เดี๋ยวนี่ไง เมื่อกี้ลุงนี่ยังอยู่ไม่ใช่หรอ
นะ
เดี๋ยวนี่ก็ลองดูข้างล่าง
อ่ะ
อยู่ไหม
หรือว่าเขาเดินมาเอาเหรอ
แต่ว่าลูกข้างล่างยังอยู่นะ
ไม่มีนะ
ไม่ใช่ปูรูของตั้งหรอ
เฮ้ย เออเดี๋ยวลูกนี้หายอะเนาะ ทุกคนเมื่อกี้ที่ yaya กับหมูอ้วนเดินขึ้นเขาใช่ไหมคะ มันมีทุเรียนลูกนึงห้อยอยู่ตรงกิ่งไม้เนี่ย แต่ว่าพอเราลงมามันก็หายไปแล้วอะ
เมื่อกี้มีเสียงรถเขามาไง
โอ้มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็เขาเห็นรถของเราเขาก็ไม่กลัวหรอ
เขาเห็นรถปุ๊บเขาบอกเอาใกล้ๆก่อนวิ่งขึ้นมาอู้ลูกอยู่นี่แล้วก็แต่ว่าคิดว่าลูกเนี้ยที่เขาไม่เก็บเพราะว่ามันแบบ
<laughs> มัน
เราอาจจะเห็นเขาอาจจะคิดอย่างนี้ได้เขาก็เลยไม่เก็บเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต
มันไม่ได้หรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นรถอยู่
อืมได้ยินเสียงรถด้วยเนาะแต่หมูอ้วนอะเห็นรถ หมูอ้วนบอกหมูอ้วนเห็นรถเห็นรถ
จะลงได้ไหมเนี่ยลื่นขนาดนี้
<laughs> กลิ้งลงมานี่ขำก่อนนะค่อยช่วย
ทุเรียนตุ้มหัวเลย
ทางลื่นมากเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยลงมาเก็บเนาะ
อืม เพราะว่าเก็บขึ้นไปมันก็คงไม่ใช่ไม่ใช่นะเนาะ
มันหนักด้วยอะ
ต้องแบกขึ้นอีกเออ อะไรอ่ะ นี่ขนาดรถของเราจอดอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ไม่กลัวเราเลย
อืม อย่าให้รู้นะว่าเป็นใครนะให้หมูอ้วนจัดการเลย
โอ้ปรับเลย
<laughs>
ลูกละหนึ่งพันเอามา
ใช่ แต่เราแค่จับตัวไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม
นี่ ของย่าคือข้าวโพดของหมูอ้วนคือทุเรียน ข้าวโพดนี่ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะไม่หนักนะแต่ลงมาก็หนักเหมือนกันนะหนักอยู่กลับเลยไหม
อืม
ฝนตกแล้วเนาะ
ใช่เราต้องรีบกลับแล้ว
อืมรีบกลับก่อนนะ วันนี้เนี่ยเราสองคนก็มาเก็บข้าวโพดให้แม่แล้วก็มาหมูอ้วนก็เก็บทุเรียนให้วรวิทย์
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราสองคนขอตัวกลับก่อนเลยแล้วกันค่ะทุกคน ฝนตกหนักแล้วฝนฝนมานู่นละ
ถนนลื่นด้วยตอนนี้
ใช่
ลื่นมากๆเลย
เดี๋ยวมันลุ้นไม่ต้องลุ้นแล้วน่าจะไปได้อยู่ละมั้ง
น่าจะไปได้แหละ
มั้ง โอเคค่ะเดี๋ยวเราสองคนขอตัวกลับบ้านก่อนเลยละกันค่ะเพราะว่ากลับเราขับรถจากนี่ไปนู่นน่าจะชั่วโมงนึงได้
ลากลับบ้านก่อน
<laughs> ขับไปเกรงไปเอาไว้เจอกับเราเอ่อ
คลิปหน้า
รอดูถ้าหมูอ้วนว่างเดี๋ยวจะพาหมูอ้วนมาถ่ายคลิปกันใหม่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอลาขอลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เตรียมเหล็กดีๆ